เวลาที่จิตที่มัน ไอ้เข้าไปรวมอยู่ตรงนั้นจริงๆนี่นะมันจึงไม่ได้รับรู้ภายนอกโอ้โหเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรรู้เกาะแก้วกำบังครอบไปหมดเลย มันเป็นแก้วหรือว่าเป็น อัญมณีหรือเป็นอะไรที่บอกว่า ไม่มีสิ่งของที่จะเข้าไปสู่ภายในได้กระดอนกระเด็นออกมาหมายถึงโลกธรรมแปดขณะที่สมาธิเท่านั้นนะ ดูที่ เห็นเราก็บ้าของเรานั่นแหละก็เรียกว่าสมาธิหัวต่อ ถ้ามันออกจากตัวนี้มันไปรับรู้รสชาติภายนอกแสดงว่าไม่ใช่เอาอย่างสัจจันอยู่นั่น กันเดชบุญนั้นไม่เป็นบ้าเป็นบ้าได้ยังไงก็เพราะว่าบารมีมันสร้างมาสมบูรณ์บริบูรณ์ของมัน โหไม่ใช่ธรรมดานะการทำจิตภาวนาหลวงปู่นั่น นั่นนะพอลงจากภูเมฆ ลงจากภูเมฆโปรดจิตวิญญาณแม่กับลูกนั่นแหละ ที่ว่าเก่งๆที่อยู่ที่ภูเมฆนั่นแหละที่กุฏิหลังนั้นแล้วจึงมาจำพรรษาอยู่ที่หนองหอย มันจะไล่กันมานะดูนะ ภูเมงนั้นปีพ.ศ. 2541 บ้านโนนตุนปีพ.ศ. 2541 นี่นะ ถ้ำพระภูเก้าปีพ.ศ. 2541 มันต้องตามลำดับนั่นนะ นั่นนี่เป็นภาษาแรกจากตรงนั้นเราก็ไม่ได้ไปสนใจทางด้านอื่นอีกนะที่หนองหอยนี่นะ ที่ว่าหนักทั้งชักกันที่บอกว่า จิตของเรามันผาดโผนไง จิตที่มันผาดโผนมันจะอยู่ที่หนองหอย อยู่ที่ภูเม็ก แล้วอยู่ที่ภูหลวงอ๋ออยู่นั้นมันก็ผาดโผนในจิตเรานะแต่ว่าอยู่ภูเมงตัวนี้มันไม่ได้ผาดโผนนะภูเมงนี่นะภูเมงที่ตั้งแต่ปี41นั่นที่พาลูกไปดูเมื่อวานนี่แหละ ที่กุฏิหลังนั้นมันก็พังแล้วลูก ก็ทับลงมันก็แต่มันยังไม่ล้มลงหมดนะมันยังเป็นปกติของมันอยู่ มันเอียงไปมันพับลงตัวนั้นแต่มันยังไม่ได้ ลงไปบนพื้นดินหมดไงปวกก็ขึ้นไปกินหมดแล้วทางด้านนั้น มันก็ซุดลงตามกาลเวลาของมันนี่พูดถึงได้แต่ปีพ.ศ. 2541นั่นเรื่องของเรื่องมัน จิตมันติดอยู่อย่างนั้นน่ะโน่นมันติดตั้งแต่เป็นพระขาวโน่นนี่ มันไม่ออกจากสมาธิแต่เป็นพระขาวโน่นน่ะ ตั้งแต่จิตที่มันดับทั้งโลกมันจะออกจากสมาธิได้ยังไงล่ะเดินจงกรมนี่10 ชั่วโมงมันก็ไม่ออกมันอยู่อย่างนั้นของมันน่ะ กำหนด กระดูกก็กระดูกอยู่อย่างนั้น กำหนดรู้ก็รู้อยู่อย่างนั้นกำหนดว่างก็ว่างอยู่อย่างนั้น นั่นแหละกำหนดร่าง ผ่าซีกปั๊บก็เห็นร่างข้างเดียวเดินจงกรมกลับไปกลับมาน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลอาบจุกข้างหนึ่งพอตัดออกข้างหนึ่ง ตัดเป็นท่อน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 ก็เป็นท่อนกันไปอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้น กี่ชั่วโมงก็ตามโอ้ไม่ออกจากการจงกรมแล้วนี่เรียกว่าติดสมาธิ อยู่อย่างนั้นแหละพิจารณาอยู่อย่างนั้น ลงกันอยู่อย่างนั้นเย็นอยู่อย่างนั้น ถ้า3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนี่ปกติ เหมือนกับเดียวเดียว ถ้า5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง7 ชั่วโมง8 ชั่วโมง9 ชั่วโมง10 ชั่วโมง อันนี้ ได้อาจได้ทำละ นี่พูดถึงการลงทางจงกรมหลวงปู่สมัยก่อน ปานนั้นนะลูกนะ ก่อนที่จะมาเป็นครูเป็นบาพูดเรื่องอัดเรื่องทำให้พวกลูกพวกหลานฟังนี่หลวงปู่ต้องสละตายมานะที่พูดนี่ บ้านหนองหอยจึงเป็นสถานที่ที่หลวงปู่ทำจิตภาวนาที่จิตมันผ่านผล นั่นแหละที่ว่าเวลาฝันนี่มันจะสอดรู้สอดเห็นได้เร็วที่สุดเพราะมีสติเต็มที่ของมัน โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะก็ไม่ใหม่นี่เนาะ ลงจากภูมิใหม่ๆนี่เหมือนกับโอ้ยเหมือนกับเราเนี่ย ตัวลอยไปเลยทำนองนั้นแหละ จิตวิญญาณที่อยู่ในบ้าน หนองหอยวัดป่าบ้านหนองหอยว่าเป็นป่าช้าใหญ่นั่น 3-4 หมู่บ้านจะมาเผารวมกันที่เดียว เผาที่เชิงตะกอนดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ นี่โอ้มันก็รกร้างไปหมดนะลูกนะ เข้าไปแทบไม่ได้พวกต้นหนามพวกอะไรขึ้นเต็มหมด ศาลาหลังนั้นที่มันเป็นเหล็กเฉยๆนั่นน่ะ กับสันไทยมันก็เลยเป็น ยังพออยู่ได้ถึงยังปลักหักฟังไปด้านนี้ปวกอยู่ในด้านนี้แต่มันก็ยังอยู่เพราะเขาไม่ได้ใช้แล้วนี่เขามาใช้ทางนอกแล้วหมดแล้วนี่ นั่นน่ะศาลาธรรมสังเวชเขาก็มาสร้างใหม่อะไรเขาก็มาสร้างใหม่ตรงนั้นมันเหมาะแก่การทำจิตภาวนา มันก็ยากเพราะคนเขาไม่ได้สนใจอีกแล้ว ก็มีแต่หลวงปู่นี่แหละ ในสมัยนั้นน่ะ ดังนั้นไฟฟ้าก็ไม่มีอู้สบาย นั่นแหละที่บอกว่า จิตเรากำลังลงกำลังรวมจิตมันกำลังจะลงถ้าลงแนบสนิทไม่เป็นไรลูกนะ วันที่จิตมันแข็งกระด้าง นี่แหละวันที่หลวงตารูปนั้น ปั่นเครื่องขณะจิตหลวงปู่กำลังจะลงวูบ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 ใกล้ที่จะถึงฐานของจิตที่เข้าสู่อัปปนา เสียงเครื่องปั่น สวนมาพอดีพอดีดังๆนั่นแหละ ก็อยู่ใกล้ๆจิตก็ตกคืนนั่นแหละ ทิฏฐิมานะนี่ โอ้ยมันแข็งกระด้างอั้งตั้งอั้งตั้งอั้งตั้งเลย นั่นแหละ กว่าที่มันจะลงได้ นี่แหละมันได้ฆ่ากันเพราะเรื่องนี้แหละหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ชอบหรือหลวงปู่ตื้อหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อทั้งที่ลากันนะ นี่เรื่องเดียวนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเป็นหลวงปู่แหวนหลวงปู่ตื้อหลวงปู่ขาวกับหลวง ปู่แหวนเนาะจะต่อยกันนั่นนะ <laughs> เรื่องเดียวนี่แหละ ไอ้หมอหนึ่งก็ทำปุ๊ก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 ไอ้หมอหนึ่งเล็งลงทางจงกรมอยู่เนาะ นี่แหละ หลวงปู่แหวนหลวงปู่แหวนทำหรือว่าหลวงปู่ขาวนี่แหละ ไปทำที่พักเนาะ ตอกไม้ปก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 หมอนี่กำลังลงทางจงกรมโมโห ทิฏฐิมานะขึ้นแล้วเห็นไหมล่ะ จะคุมตัวเองไม่ได้เห็นไหมถ้าจิตผาดโผนจะเป็นอย่างนั้นนะลูกหลวงปู่ขาวก็จิตผาดโผนหลวงปู่แหวนก็จิตผาดโผน นั่นแหละเวลาที่มันเป็นทิฏฐิมานะนี่โอ้ยเหมือนกับสารในโลกธาตุจะจี้ออกไปเลยนะ หน้าอินหน้าผมกูไม่งึดเลยเอาอย่างนี้แหละ มันจะฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์ได้หมดเลยนี่ก็จะว่าจิตผาดโผนอันตรายนะลูกนะ ถ้าสติมันน้อยนี่โอ้ยตายมีแต่พังกับพัง สติหลวงปู่มันมากหน่อยนี่นะ นี่หลวงปู่ขาวก็เลยจะซัดกันกับหลวงปู่ แหวนสุจินโน โอ้ก็จะเอากันนี่นะ วันนั้นหลวงปู่ แหวนก็กำลังเดินจงกรมหลวงปู่ขาวกำลังเดินจงกรมหลวงปู่แหวนโมโหอีก หมอเนี่ยกำลังเดินจงกรมกำลังยืนอยู่พิจารณาหมอนี่เอาไม้กวาดมาเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโมโห สะบัดเขาเห็นว่าเฮ็ดใส่กันนะ กวาดอยู่นั่นแหละกวาดที่ตรงหน้ามันนี่พระรูปนี้แหละว่ามุนโมโห <laughs> เข้าใจยัง นั่นแหละนี่จิตเหมือนกันเป็นอย่างนั้นนะถ้าไม่ผ่านมันเป็นมันก็ลำบากนะลูกนะ นี่เราผ่านมาเนี่ยโอ้นี่เป็นปงธรรมสังเวชจนถึงทุกวันนี้มันรอดมาได้ยังไงรอดมาได้ไงเฮ้ยรอดได้เพราะบุญนั่นเห็นไหมล่ะ นั่นเองปังมาเลยจากวันนั้นหลวงปู่ไม่พูดกับหลวงตารูปนี้อีกเลย นั่นแหละ มันพูดไม่ได้มันไม่อยากจะพูด มันไม่ลงนะ ทิฏฐิมานะนี่มันเหมือนกับ แท่งศิลาใหญ่ขวางในใจลูก ตั้งงานดีนะเอาไม่ลงหรอก โมโหนะ จะหนีมันก็หนีไม่ได้เพราะอยู่ในพรรษาน่ะ เรื่องของเรื่องมันโมโหสุดๆนะ จะด่าก็ด่าไม่ได้เพราะจะเป็นมิจฉาวาจานะ ทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นมันก็ไม่ถึง จะทำกิริยาท่าทางที่เรียนตามมันก็ไม่ได้สู้ดีไม่พูดดีกว่า นี่จิตมันกำลังลงมันลงแดงนี่เพราะมันกำลังลงมันก็ตกเหวตกบ่อไงกำลังวูบลงไป นั่น เสียงอันนี้ขวาง ปังพอดีจิตมันก็กระเด็นกระดอนคืนที่โอ้ยนี่แหละ ถ้าไม่เจอกับใครไม่รู้กับใครมันไม่เข้าใจหรอกลูกมันพูดก็ไม่เข้าใจมันต้องเจอด้วยตัวของตัวเอง เวลาจิตมันลงมันก็เลี้ยวลงนะ ก็สติเต็มที่ของมันนะแต่เสียง มันแรงกว่าพุ่งก็มาพอดีมันมาสวนทางกันจิตกำลังจะดิ่งลงมันก็กระโดดขึ้นมาทำนองนั่นแหละนั่นแหละมือไม้สั่นตัวสั่นใจสั่นเลยนะ นี่แหละที่ว่าเป็นบ้าเป็นบ้าเป็นบ้าเหมือนคนจะเป็นบ้า มันก็ไม่ลงที่ นั่นแหละ ดีมันใกล้ที่จะออกพรรษาแล้ว ก็ดีว่าเวลาที่ออกพรรษาแล้วเราไปกราบท่านอยู่นะ มันไม่รู้มันเป็นอะไรนั่นนะ ขนาดพูดกับโยมเขาไม่ได้ ขึ้นมาแล้วหลวงตานั่น เดินทืบกระทืบเท้ามาแล้ว เอาแล้วเริ่มแล้ว มาพูดกับโยมของเราโยมนั่นก็มีเยอะเนาะ เพราะมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ไง50 40 50 60ดูที่วันพระนี่ขนาดหลวงปู่บวชใหม่นะ ไปกราบท่านอาจารย์น้อยเขาจะใช้คำนี้ไปดูอาจารย์น้อยไม่เคยเห็นไปดูอาจารย์น้อยไม่เคยเห็น ถ้ารถคันไหนมานี่เราพยายามหลบเราไม่กล้าขึ้นรถเขาเดินเราก็มันก็ไกลนะลูกจากบ้านหนองหอยเนาะไปนั่นฮะ3 กิโลไหม3 กิโลกว่านี่นะประมาณนี้แหละ ไม่ 4 กิโลได้ปะ ไม่ถึงเนาะ น้องเพราะว่ามันยาวไปจากนี่ไปนี่นั่นแหละก็จะเดินบิณฑบาตไปกลับอยู่ตลอดเวลา ที่ตรงนี้ที่ตรงกอไผ่สมัยก่อนที่เป็นตรงเนินนั่นน่ะ ที่ตรงนั้นที่ตรงหลวงปู่ออกมาแล้วหลวงปู่มายืนพักนะออกมาจากบิณฑบาตแล้วพอมารับบาตรกับหลวงตาวังอยู่นั่นไง ที่ตรงที่เป็นเห็นไหมที่ตรงกอไผ่อยู่ทางด้านนี้แล้วก็จะเป็นสะพานขึ้นไปเห็นไหมนั่นแหละที่ตรงหลวงปู่รับบาตรแล้วก็จะพายบาตรหลวงตาไปหลวงตานั่นไปแล้วก็ไปยืนคอยอยู่นั่น โอ้ยมันทำเพียรที่รู้นะ สมัยก่อนมันไม่ใช่มาถนนไอ้คอนกรีตอย่างนี้นี่มันถนนไอ้อะไรเลอะเทอะนะมันจะไม่ใช่ถนนไอ้นี่นะมันถนนที่ไปไร่ไปนาเขาเนี่ยมันก็เลยภาวนาดีนั่นมันจะไม่ได้เจริญแบบนี้นี่ไม่มีรถลาอะไรที่เขาไปยุ่งเพราะตอนนั้นเขาก็กลัวผีนี่ โว้ยภาวนาดีลูกเนี่ย สุดโต่งอีกภาคปฏิบัตินั้นอยู่ที่บ้านหนองหอยสมัยก่อนนะแต่นี่มันเจริญแล้วมันก็ละแบบแล้วแต่ยังน่ากลัวนะเมื่อวานนี้นะใช่ไหมก็ค่อยๆใครได้กลัวผีเนี่ยไม่กล้าเข้าไปนะ โหป่าใหญ่นะรอบไปหมดเลยนะมองไม่ทะลุเลยนะ โอ้ป่านี่เป็นคงจะ100 กว่าไร่ได้ไหมเนาะ มานี้เนาะ มือยาวไปนู่นยาวไปนู่นนะ แต่ทางแรกทางเข้ามีรู้ทางด้านนั้นเขาทำจัดใหม่ โอ้เขาท่านะ นั่นเห็นภาวนาดีก็เลยพูดให้ลูกหลานฟัง พอลงนี้เนี่ยมันก็คือลงมาจากภูมิกพอดี จิตมันโอ้ยจะพูดถึงนะลูกนะ จิตนี่มัน ถ้ามันดื่มด่ำเรื่องการทำจิตภาวนานี่มันไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะมีหน้าพระพุทธเจ้าทรง อนุญาตให้เสวย สมาธิเสวยฌานญาณ เสวยรูปฌานรูปฌานอยู่ในพระสูตรนั่นนะ เพื่อพึงซ่องเสพ ไม่ได้เสวยนะใช้คำนี้นะ ให้พวกเธอพึงซ่องเสพ ในปฐมฌาน ในรูปฌานอรูปฌาน ในนิโรธสมาบัติให้พวกทั้งหลายพึงซ่องเสพเนาะใช้คำนี้นะเราลืมแล้วเราศึกษานานแล้วให้ซ่องเสพใช่ไหมล่ะ ซ่องเสพสมาธิซ่องเสพในฌานในญาณ เป็นวิหารธรรมคือทำเป็นเครื่องอยู่พักจิตพักกาย นี่เลยเรื่องของเรื่องมัน ไม่ใช่ว่าเป็นสมาธิหัวต่อนี่ มันจะบอกว่าเป็นบ้าเป็นบอที่ทำสมาธิแล้วก็หลงโลกหลงทางไม่มีทางเพราะเจตนาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อผลมันอยู่จุดนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ของมัน แต่ต้องพักจิตต้องพักกาย เป็นปกติแห่งการทำจิตภาวนา นั่นแหละรวมไม่รวมก็ไม่ได้สนนี่ขอให้มีสติ คือรวมลงสู่อปันนาสมาธินั่นแหละจะรวมไม่รวมมันก็รวมลงสู่เป็นการทำสมาธิที่เรียกว่าสัมมาสมาธิอยู่แล้วเป็นสมาธิ เป็นสมาสติมันจะรู้ด้วยการรอบขอบจิตของมันไม่สะทกสะท้านบั่นไหวของมันอยู่อย่างนั้น นั่นเรื่องของเรื่องมันไอ้จะบอกว่ามันไม่ใช่ ทำอย่างนี้ไม่ต้องทำสมาธิว่าใช้ปัญญาไปเลยเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีสมาธิทำปัญญา เป็นไปไม่ได้ เพราะมันไม่เข้ากัน ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามันไม่สามารถทำได้ เพราะถ้าจิตใจมันฟุ้งซ่านมันจะใช้ปัญญาได้ยังไง นี่แหละ สมาธิอบรมปัญญาปัญญาอบรมสมาธิมันไปด้วยกัน หลวงปู่เป็นมาก่อนตั้งเป็นฆราวาสโน่นน่ะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นนี่ เมื่อเอาสมาธิอย่างเดียวดุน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 มันไม่ลงปัญญาตัวนั้นมันก็เสาะแสวงหาของมันปุ๊บปั๊บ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 เหมือนนกกระทาจะออกจากกรงเมื่อปัญญามันถึงที่ถึงฐานของมันปั๊บเรียบร้อยปั๊บมันก็ลงเป็นสมาธิ เห็นไหมล่ะพอได้สมาธิถอนออกจากสมาธิมาใช้ปัญญา ออกจากปัญญาเข้าสู่สมาธิจึงเรียกว่าสมาธิอบรมปัญญาปัญญาอบรมสมาธิตามในพระสูตรนั้นๆหรือจะว่าอย่างไรคือจะค้านอีกนั่น มันเป็นอย่างนั้น มันก็มีปัญญาอย่างรวดเร็วที่เราจะเอาปัญญาที่จะบอกว่าเอาสัญญาจำได้หมายรู้ไปไม่มีทางหรอก อย่างนั้นผู้ที่เรียนปริญญา 8ปริญญา9หรือเป็นเจ้าคณะใหญ่ต้องศึกษาลาเพศเมื่อเห็นก็แก้ผ้าให้เหรอ ทิศอาจอย่างนั้น เหมือนทิศอลงกฎอย่างนั้น เห็นไหมล่ะ เหมือนทิศแยมอย่างนั้น เหมือนหลายๆทิศอย่างนั้นเอาพี่นาเอานะลูกนะ เดี๋ยวนี้ ก็เหลืออยู่หลายทิศอยู่จะออกไปอยู่นี่นะ ก็เพราะอะไรก็เพราะมันมีแต่ในตำราอย่างเดียวในภาคปฏิบัติมันยังไม่ได้ทำคือเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ใช่ถูกก็ไม่ได้ว่ากราบขอขมาด้วยมันก็ถูกอ่ะพระเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ถูกต้องเราต้องใช้ แต่เวลาทำจิตภาวนาจริงมันไม่ไปอ่ะ มันต้องปิดตำราตัวนี้ซะก่อน สถิติโกในการรู้เองเห็นเองปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนนั่นมันเป็นตัวนี้ จะร้องเอาทันทีว่าเราไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนเราไม่เคยรู้เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เพราะเป็นสถิติโกในการรู้เองเห็นเองเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนค้านกันไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกว่าประมาทหลักคำสอนพระเจ้าหรือที่บอกว่าเราไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน ไม่ได้ประมาท พระเจ้าตรัสสอนเราแล้วอย่างดีแล้วอ่ะ แต่เวลาที่ถึงจุดนั้นแล้วสันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเองปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนจึงอุทานขึ้นมาในขณะนั้นว่าเราไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน เราไม่เคยรู้เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเห็นไหมล่ะเพราะเป็นสันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเองนั่นเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนนั่น หรือจะยังไงมาสอนกัน นี่ภาคปฏิบัติเป็นแบบนี้ภาคปริยัติมันโอ้ยมันสบายนี่มันเป็นในตำราเนี่ย ท่องบนสัตยายมันถ้าผู้มีความจำทรงจำดีน้อยก็สามารถที่ทรงจำพระสูตรได้อย่างรวดเร็ว แต่กิเลสมันไม่ได้รวดเร็วในทางอันตรธานสิ้นนะ